พิษเข้าสู่ร่างกายได้หลาย ๆ ทางนะคะ และก่อให้เกิดโรคต่างๆ ตามมามากมาย เราเคยได้ยินเรื่องของการล้างสารพิษค่ะ แต่วิธีการหนึ่งที่ใกล้ ๆ ตัวก็คือการใช้อาหารนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะใช้อย่างไรคงจะต้องสอบถามจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แบบผสมผสานนะคะ วันนี้เราพูดคุยกับพลอากาศตรีนายแพทย์ขวัญชัยเศรษฐนันท์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ในวันวันหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเราเสี่ยงต่อการรับสารพิษต่างๆ เข้าสู่ร่างกายได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
มันไม่ได้เสี่ยงอะฮะเพราะว่ามันเข้าไปอยู่แล้ว
มันรับเลย
รับเลย ยังไงคุณก็หนีไม่พ้น
<laughs> ค่ะ
คุณอยู่ในถนนนี่ทุกวันนี้คุณก็รับสารพิษ
อืม
คุณรับควันพิษคุณรับอากาศที่เป็นพิษเข้าไป ไอ้พวกนี้มันก็จะไป บางส่วนบางอย่างก็สามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดเราได้
ค่ะ
เวลาคุณทานอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้อาหาร เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ ซึ่งผ่านกระบวนการผลิตจากการเลี้ยงในฟาร์ม การผลิตซึ่งใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ก็จะมีสารตกค้างอยู่ในอาหารที่เราทาน เพราะฉะนั้นทุกวันที่คุณทานเนี่ยคุณรับสารพิษ
ค่ะ
แต่เราไม่รู้หรอกครับเพราะว่ามันจะค่อยๆค่อยๆทำลายเราทีละน้อย เราก็ไม่รู้เราก็อยู่แข็งแรงปกติคุณยังถ้ายังอายุน้อยอยู่คุณก็ยังออกกำลังกายได้แข็งแรงได้แต่พอคุณทำงานมากขึ้นคุณออกกำลังกายน้อยลงเมื่อไหร่แล้วตอนนั้นร่างกายทรุดโทรมลง มันก็จะเริ่มปรากฏอาการออกมา
ค่ะ
ที่เราบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังทั้งหลายนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นความดันสูงความโรคหลอดเลือดตีบโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานภูมิแพ้อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เป็นโรคเรื้อรังซึ่งเกิดจากสารพิษซึ่งไปสะสมในตัวเรา
ค่ะ
แล้วมันก็ไปสะสมได้ที่ไหนที่ตับ ตัวเป็นตัวหลักเลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าใครท้องผูกบ่อยๆเนี่ยการขับสารพิษจากตับก็แย่ลง ในขั้นไขมันในสมองทุกแห่งในร่างกายเราสารพิษก็จะไปสะสมอยู่ครับ
อย่างนั้นก็เลยมีการพูดถึงเรื่องของการล้างสารพิษขึ้นมา
ครับ
ทีนี้การล้างสารพิษในมุมมองของการแพทย์แบบผสมผสานนี่มันหมายถึงอะไรล่ะคะ
คำที่เราใช้กันก็คือเรียกว่า detoxification การทำ detoxification จริงๆมีหลายหลักวิธีมาก นะฮะซึ่ง เท่าที่ผมจำได้นี่ไม่ต่ำกว่า8หรือถึง10วิธี ซึ่งแตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับส่วนของอวัยวะที่เราจะต้อง detox ก็มี 5-6 แห่งก็คือจากลำไส้จากลมหายใจจากผิวหนัง จากต่อมเหงื่อนะครับแล้วก็จากปัสสาวะนะครับแล้วก็ ล้างดึงสารพิษออกจากสมอง นะฮะซึ่งมีวิธีหลากหลายเป็น10บาง ผมไม่แน่ใจอาจจะมีวิธีใหม่ๆเข้ามาอีกอาจจะเป็น10กว่า20วิธี
ค่ะ
ครับ
มีเยอะแล้วแต่จะเลือกนะคะแต่วิธีการหนึ่งที่ใกล้ตัวมากๆก็คือการเลือกทานอาหารนั่นเอง
ครับครับ ครับใช่
อาหารแบบไหนบ้างล่ะคะที่จะช่วยล้างพิษได้นะคะ
อาหารที่ล้างพิษดีที่สุดมี2อย่าง อันที่หนึ่งคือน้ำคือ
น้ำธรรมดาที่ทาน
น้ำธรรมดาเนี่ยน้ำเนี่ยถ้าหากว่าเราดื่มน้ำเปล่าน้ำกรองเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไม่มีสารเคมี จะเป็นน้ำเป็นอาหารซึ่งปราศจากสารพิษมากที่สุดเท่าที่ผมนึกออก นะครับ เพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปคอยชะล้างเอาสิ่งสกปรกในร่างกายทั้งหลายซึ่งเข้าไปสะสมอยู่
อืม
ในส่วนที่สามารถละลายน้ำได้ออกไปทิ้ง
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราดื่มน้ำไม่พอเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายเราค่อยจะทรุดโทรมเร็ว นะครับ ร่างกายคุณจะขาดน้ำ เพราะฉะนั้น ดื่มน้ำเนี่ยจำเป็นมากๆและต้องดื่มให้เป็น ดื่มให้ถูกวิธีบางท่านไปดื่มน้ำพร้อมอาหาร
อืม
ก็กลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยนะครับดื่มน้ำเนี่ยต้องดื่มตั้งแต่ตื่นเช้า
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ดื่มน้ำเลยสัก3แก้ว4แก้ว5 แก้วก็ได้ยิ่งดี
อืม
คือตอนเช้าๆเนี่ยให้ได้สักครึ่งลิตรถึงลิตรหนึ่งเลย
อืม
เพราะว่า น้ำที่เราดื่มเข้าไปตอนเช้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้การไหลเวียนของเลือดทั้งวันเราดีขึ้น
ค่ะ
กลางวันเนี่ยเราควรจะดื่มน้ำก่อนและหลังอาหารสักชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอาหารก็ไม่ควรดื่ม
อ๋อ
เพราะว่าระหว่างอาหารถ้าเราดื่มน้ำมันก็ไปลด กรดในกระเพาะ มันก็ทำให้กรดในกระเพาะเราน้อย เพราะฉะนั้นเวลาดื่มน้ำเนี่ยเราต้องดื่มก่อน1ชั่วโมงถ้าดื่มก่อน1ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นตัวไปทำให้น้ำกรดเรามากขึ้นน้ำย่อยเรามากขึ้น
อืม
หลังจากอาหาร1ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้ไอการเคลื่อนที่ของอาหารเราดีขึ้น นะครับการดูดซึมอาหารก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มก่อนและหลังอาหาร1ชั่วโมง คุณทาน3มื้อคุณได้6แก้ว
อืม
ตอนเช้าอีก3แก้วก็9แก้วละ
9แก้วพอไหมคะ
พอแล้ว
อืม
8 ถึง 10แก้วนี่พอละ
ค่ะ
แล้วระหว่างอาหารนี่คุณอาจจะจิบนิดๆหน่อยๆพอไม่ให้คอแห้ง
อืมค่ะ
ครับ
น้ำที่ดีควรจะเป็นน้ำแบบไหนแล้วก็ควรจะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิยังไงคะเย็นร้อนหรือว่าอุณหภูมิห้องอะค่ะ
อุณหภูมิห้อง ประมาณ 25-27 องศา แล้วก็เป็นน้ำที่ไม่เย็น นะครับเป็นน้ำที่ไม่เย็น น้ำใส่น้ำแข็งนี่ดื่มแล้วก็ชื่นใจแต่จริงๆแล้ว สู้น้ำอุณหภูมิห้องไม่ได้ ไม่ต้องทานน้ำอุ่นไม่จำเป็น
อืม
นะครับแล้วก็น้ำที่ดีก็คือน้ำซึ่งไม่มี น้ำที่มีแร่ธาตุ คุณอาจจะดื่มน้ำแร่ก็ได้หรือน้ำกรองก็ได้ ถ้าน้ำ RO หรือน้ำ reverse osmosis เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยอยู่ในนั้น ถ้าคุณดื่มน้ำพวกนี้คุณจะต้องกินอาหารที่มีแร่ธาตุให้พอไม่งั้นมันจะดึงแร่ธาตุออกไปทิ้ง
อืม
มากกว่าน้ำปกติ
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนี้บางบ้านเลือกดื่มน้ำกรองอะค่ะแค่นี้ถือว่าสะอาดพอไหมคะดีพอไหมคะ
ครับ พอครับเครื่องกรองส่วนใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยมี10กว่ายี่ห้อ20ยี่ห้อในตลาดน้ำต้มอย่าดื่ม
อ๋อทำไมล่ะคะ
ฮะโดยเฉพาะน้ำประปาต้มเพราะมันมีคลอรีน
อ๋อ
แล้วเวลาต้มไปแล้วมันจะคลอรีนจะกลายเป็นไตรฮาโลมีเทนซึ่งเป็นสารพิษ
อืม
กลายเป็นแย่ลงนะครับ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาจะดื่มน้ำฝนกันเดี๋ยวนี้ยังได้อยู่ไหมคะอืม
เดี๋ยวนี้ฝนกรด ฝนมันเป็นกรดก็ถ้าเป็นฝนก็มากรองซะหน่อยนะครับ อันที่สองจากถัดจากนั้นก็คืออาหารประจำพวกที่มีกากใยสูง
ค่ะ
อาหารที่มีกากใยสูงก็มีพวกผักสดผลไม้ทั้งหลาย ผมแนะนำอาหารตัวหนึ่งซึ่งเป็นอาหารซึ่งดีมากสำหรับคนทุกท่านทุกคนเลยตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่ เรามีอยู่ในพื้นบ้านเราอยู่แล้ว
ค่ะ
เม็ดแมงลัก
อ๋อ
<laughs> เม็ดแมงลักเนี่ยเป็นอาหารซึ่งเป็นมีกากเป็นกากใย
ดี ค่ะ ค่ะ
และไม่ย่อยไม่ละลายนะครับอาจจะย่อยบ้างนิดหน่อยแต่มันไม่ละลายไม่ดูดซึม เพราะมันจะเป็นตัวกวาดลำไส้เรา เพราะฉะนั้นสารพิษที่ตกค้างในลำไส้เราจะถูกกวาดทิ้งด้วยเม็ดแมงลัก เม็ดแมงลักนี่เป็นกวาดเครื่องทำความสะอาดลำไส้อย่างดีมากที่สุด ถัดมาก็พวกผักสดที่มีกากใยสูงทั้งหลายคุณทานไปเถอะ แต่พยายามทานให้หลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะผักใบเขียว มันจะช่วยให้เรื่องของการย่อยอาหารของเราดีขึ้น การดูดซึมอาหารของเราดีขึ้นนะครับ อีกอันนึงก็คือพวกผลไม้ทั้งหลาย ผลไม้ซึ่งไม่หวาน ผลไม้ซึ่งไม่หวาน อันนี้จะเป็นอาหารซึ่ง ช่วยเรื่องของการ ลดสารพิษในตัวเราดูดซึมอาหารในตัวเราได้ดีขึ้นนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับมันมีเทคนิคที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
fasting
ค่ะ
fasting เนี่ยจริงๆแล้ว ภาษาตามหลักภาษาเขา แปลว่าอดอาหาร นะครับ แต่ว่าเรา ในเทคนิคของการ fasting โดยอาหารผักผลไม้เนี่ยมันมีหลายแบบ สำหรับคนทั่วไปเนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าท่านผู้ชมที่อยากจะ ลองดูนะฮะ ให้ลองทำแบบเขาเรียกว่า weekend fasting weekend fasting ก็คือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันที่ท่านหยุดทำงานวันใดวันหนึ่ง24 ชั่วโมง ท่านลองว่าวันนั้นท่านจะไม่ทานอาหารประเภทใดเลยนอกจากผักสดผลไม้
ค่ะ
ผมย้ำคำว่าผักสดผลไม้ ร่างกายเราจะ ลดภาระจากการที่ต้องย่อยโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะไรและมีไอสารตกค้างไหลเนี่ยลงมาเยอะ และมันมีเอนไซม์จากผักสดผลไม้เนี่ยช่วยให้ร่างกายการทำงานของร่างกายดีขึ้น นะครับ มันมีทั้งการ fasting แบบเขาเรียกว่า weekend mono diet mono diet ก็คือท่านทานอาหารอย่างเดียวเลยชนิดเดียวเลย จะทานผักก็ผักอย่างเดียว ทานไปเลยทั้งวัน
ค่ะ
แต่ไม่รู้ทานได้เปล่า <laughs> มันทำค่อนข้างยาก
ค่ะ
หรือท่านอาจจะทานผลไม้เช่นวันนี้ เสาร์นี้ตั้งแต่เช้า8 โมงเช้าวันเสาร์ถึง8 โมงเช้าวันอาทิตย์24 ชั่วโมงนี้ท่านจะทานเฉพาะ ชมพู่ก็ได้ ก็เลยซื้อชมพู่มาเลยสัก 2-3 โล เพราะว่าวันหนึ่งท่านอาจจะต้องทานเป็นกิโล
อืม
หรือ2 โลด้วยซ้ำ
ค่ะ
เราทานแต่ชมพู่ไปอะไม่จำเป็นต้องทานเป็นมื้อท่านอาจจะทานได้ทั้งวันเพื่อไม่ให้ตัวเองหิวหรือทานเป็นมื้อก็ได้ตอนช่วงเวลาทานอาหารท่านอาจจะมานั่งทานไป
อืม
4-5 ลูก ดูทีวีทำกิจกรรมไป
ค่ะ
ทานเสร็จก็ดื่มน้ำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอสายสัก 10 โมงก็ทานเป็นของหวานของว่างสักอีกลูกหนึ่ง
ค่ะ
พอเที่ยงก็ทานอีกสัก 4-5 ลูกนะครับบ่าย 2บ่าย 3ก็ทานอีกสักลูก2 ลูก
ค่ะ
พอตกเย็นก็ดื่มน้ำก่อน1 ชั่วโมงแล้วก็ทานอีกสัก 4-5 ลูก
อืม
แล้วก็นอน แล้วเข้านอนเร็วหน่อยสัก 3-4 ทุ่มอย่าไปนอนดึก
ค่ะ
เพราะนอนดึกเดี๋ยวท่านจะหิว
อืม
พอหิวตอนนั้นสมองจะเตือน คือสมองเราเนี่ยเวลาถ้าท่านทานมาแป้งเยอะๆสมองจะต้องการน้ำตาลมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งทานมากยิ่งทานน้ำตาลมากสมองก็ยิ่งต้องการน้ำตาลมากขึ้นสมองนี่เป็นสภาพที่เขาเรียกว่า
อืม
addict คือติด
ค่ะ
นะฮะจะสร้างสารเสพติดขึ้นมาในสมองว่า ติดน้ำตาลท่านจะต้องกินน้ำตาลเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำอย่างนี้ สมองจะเตือนท่านตลอดเวลาให้กิน
อืม
ให้กินให้กิน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือท่านต้องกินเข้าไปให้มีน้ำตาลแต่ให้มีน้ำตาลต่ำๆอย่าให้สูง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผลไม้ที่ไม่หวานอย่างเช่นชมพู่ฝรั่งมะม่วงดิบ ที่ดีที่สุดคือมะละกอดิบ
มะละกอดิบ
ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะกินส้มตำทั้งวันเลยก็ได้ <laughs> นะฮะมีทั้งมะนาวมีพริกมีอะไรแต่อย่าใส่น้ำตาลเยอะ
ค่ะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยไม่ดี
อย่าใส่เยอะ
ค่ะ
ไม่งั้นถ้าเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก สมองก็ได้รับน้ำตาลสูงท่านก็ได้อีก
ค่ะ น้ำปลาล่ะคะอันตรายไหม
น้ำปลาก็ใส่น้อยๆคือต้องทานอาหารที่ไม่ค่อยมีรสชาติหน่อย ต้องยอมทานนี้ทั้งวันแล้วมื้อกลางวันช่วงเบรกก็ทานผลไม้เช่นส้มโอส้มโอนี่ดีกว่าส้มคือส้มโอจะหวานน้อยกว่าส้ม
ค่ะ
แตงโมอย่าทาน แตงโมกับส้มเนี่ยหวานและค่า glycemic index สูงมาก
อืม
นะฮะโดยเฉพาะแตงโมที่เขาฉีดน้ำตาลเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อันตราย อีกอันนึงซึ่งใช้ได้ก็คือฝรั่งกับมะม่วงดิบ
ค่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยถ้าท่านลองนะฮะว่าเสาร์อาทิตย์ท่านทานอย่างเงี้ย2 วันบางทีลดไปครึ่งกิโลนะ น้ำหนักอาจจะลดครึ่งกิโลแล้วท่านที่อยากจะลดน้ำหนักอยากจะเป็นทำ fasting ยาวก็คือ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฉันจะกินแต่ผักสดผลไม้
ค่ะ
ทำได้เลยคุณลดได้เลยอาทิตย์ละโล
อืม
กำลังอยากลดน้ำหนักเนี่ยได้เลย
<laughs>
แต่จริงๆรายละเอียดวิธีกินมันมี
เห็นผล ค่ะ
ซึ่งต้องสอนกัน
ต้องรู้ละเอียดมากขึ้นที่นอกจากเรื่องของน้ำหนักแล้วนะคะการอดอาหารการเลือกอาหารเพื่อล้างสารพิษเนี่ยมันจะให้ประโยชน์อื่นๆอะไรอีกบ้างคะ
ครับ มันก็ทำให้เราแก่ช้าลง เวลาที่เราทานล้างสารพิษออกไปเราทานผักสดผลไม้เราได้สารต้านอนุมูลอิสระ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้น คุณทานอาหารที่มีสารอาหารในครบถ้วน สารอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผิวพรรณของเราถ้าเราโดนอนุมูลอิสระที่มาทำลายผิวเรามากโดนแสง UV มากคุณไปตากแดดตากควันมาก ผิวพรรณคุณก็จะเสีย นั้นถ้าคุณทานอาหารพวกนี้ ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปพอ ผิวพรรณคุณก็จะถูกซ่อมแซม คุณก็จะแก่ช้าลง ริ้วรอยในบนริ้วรอยที่หน้าริ้วรอยตามตัวคุณก็จะลดน้อยลงไม่มีมาก
ค่ะ อืม
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ได้ อีกอันนึงคือระบบขับถ่ายคุณจะดี ถ้าคุณทานอาหารที่มีกากใยสูงดื่มน้ำพอระบบขับถ่ายคุณจะเป็นปกติ ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ท้องคุณก็ไม่อืดแบคทีเรียในลำไส้ก็เจริญเติบโตได้ดี ไอ้แบคทีเรียตัวไม่ดีก็จะถูกขับทิ้งไป มันก็ทำให้ร่างกายคุณกลับมาสู่ความสมดุล
ค่ะ
เมื่อไหร่ถ้าร่างกายคุณสมดุลนะคุณแก่ช้า
ค่ะ
แก่ยาก
หลายคนปรารถนามากนะคะ การแก่ช้าแก่ยากเนี่ยค่ะสุดท้ายเลยอยากจะให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
เรื่องของ ความสำคัญในการเลือกทานอาหาร แล้วก็ควรจะต้องทำร่วมกับอะไรบ้างให้ร่างกายเกิดความสมดุลนะคะ
อาหารเป็นหลักเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งซึ่ง ท่านผู้ชมก็คงจะต้อง มีสติ
ค่ะ
พิจารณาว่าอาหารอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวท่าน อาหารที่เป็นโทษมากๆก็มีของทอดกับของหวาน ของหวานก็พวกคาร์โบไฮเดรตทั้งหลายเนี่ยเป็นโทษอย่างยิ่งนะครับกับร่างกาย
ค่ะ
เพราะทานเข้าแล้วอ้วนอ้วนแล้วก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา อาหารที่เป็นประโยชน์ก็อย่างนี้ฮะผักสดผลไม้น้ำเปล่า นอกจากนั้นก็ยังต้องมีอย่างอื่นอีกท่านจะต้องรู้จักการออกกำลังกายที่ถูกต้อง นะฮะท่านจะต้องรู้จักการนอนที่เป็นเวลานะฮะนอนให้เป็นเวลา เพราะว่าถ้าท่านนอนผิดเวลาร่างกายท่านจะ ต้องการอาหาร ผิดเวลา นะฮะท่านนอนดึกท่านนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งท่านจะรู้สึกว่าหิวตอน5 ทุ่ม แล้วท่านก็จะกินแล้วก็ไปสะสมแล้วก็มีสารพิษไปสะสมในตัวท่านมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆท่านก็จะกลายเป็นคนอ้วนลงพุงแล้วก็ดื่มน้ำให้พอ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าดื่มมากเกินไปและอย่าดื่มน้อยเกินไป
ค่ะ
นะครับรวมทั้งการใช้น้ำชำระล้างร่างกายด้วย
ค่ะ
นะครับการดูแลเรื่องของการขับถ่ายทั้งหลายก็เป็นการที่ ช่วยให้สุขภาพเราดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือหลักการที่นำไปสู่ความสมดุลนะคะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
หลักการไม่ยากนะคะเพียงแค่เลือกอาหารแล้วก็พักผ่อนออกกำลังกายให้เพียงพอเท่านั้นเองค่ะและทั้งหมดนี้คือสาระในรายการคนสู้โรคค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมได้โดยโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าส่งอีเมลเข้ามาก็ได้นะคะรวมทั้งถ้าใครติดตามไม่ทันสามารถดูรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันและคุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ